สวัสดีครับ วันนี้มาดู game WWE ทู เค ยี่สิบสี่ กัน คลิปนี้จัดให้ตามคำขอนะ แมตช์ที่
One of the most dangerous competitors the women's division has ever seen, Iyo Sky.
ควรจะเกิดขึ้น ในเรสเซิลมาเนียครั้ง ที่ สี่สิบเอ็ด มา มาดูใน game ก่อน นี่ คนแรก อีโยสกาย นักมวยปั้มสายเหินเวหา เรียกได้เต็มปากเลยว่าเป็นนักมวยปั้มที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยของ WWE ณ ตอนนี้
Japan, Mexico, or W W E, Io's dominated wherever she's competed.
การปั้มนี่สุด ยอด
Iyo Sky's become more powerful as a member of Damage Control
แล้วเป็นสายเหินเวหาด้วยยิ่ง เพิ่มความตื่นเต้น
and became an eliminator for the group.
มากสุด
And they, in turn, have raised her to the level of Miss Money in the Bank and the W W E
ๆสาวญี่ปุ่น ปัจจุบันเป็นแชมป์
Women's Championship.
โลกหญิง ดับเบิลยู ดับเบิลยูอีนะ
A woman who can take out all competitors from the air,
เอาชนะลีอาริปลีได้
but is more than happy to break the rules as a backup plan.
ในศึก รอ
And utilizing both strategies has quickly made her one of the top competitors in the women's division.
อันนี้ใน game เอวว่าง คนที่สอง ทีมสีม่วง
Rhea Ripley is here, and everyone
เจ้าของฉายา
better
มามี
The Eradicator
ลีอาริปลี
ready to annihilate the entire
สาวออสเตรเลีย
women's division.
ตูม ก็เพิ่งเสียแชมป์ให้อีโยนั่นแหละ ในศึกรอ
The Judgment Day from Adelaide, Australia.
ถ้าใช้หลักการ เอ่อ หลักการจริงๆก็นางต้องได้รีแมตช์
Feels like yesterday that Rhea Ripley made her WrestleMania debut,
ถ้าใช้เหตุผลนี้รีแมตช์ในเรสเซิลมาเนีย มันก็เข้าล็อก
becoming the first superstar to defend
แมตช์สามเส้าแน่นอน
their N X T Championship
เพราะอีกคน
at the Showcase of Immortals.
เขา ชนะไอแมตช์ Elimination Chamber มา
That night, she Charlotte Flair. Well, how about WrestleMania thirty-seven when Ripley called her shot, challenged Asuka, and defeated the Empress for the Raw Women's title?
ลงล็อกครับ สมเหตุสม ผล
I'm sure there are many more WrestleMania moments in store for the career of Rhea Ripley.
มามี เท่จริงๆ เท่แบบชาวร็อก แต่จะว่าไปก็คิดถึงลุคตอนอ้อๆอยู่นะ
Call her the Nightmare, call her the Eradicator.
ตอนนั้น คือ นางแบบ
I call her straight up dominant.
ใสๆเลยอ่ะ เออ ไว้ผมยาวสีทอง ตอนนี้มาดุดุ แต่หน้าตาก็เหมือนเดิมแหละ
Accolades for this woman, Bianca Belair.
และเจ้าของแชมป์ในคลิปนี้ เป็นแชมป์โลก WWE ไม่ดิ ต้องเรียกว่าแชมป์ WWE หญิง สาวเปีย อี เอส ที
When it comes to
เบียงก้าบิแล
Bianca truly is
ควงเปีย
T. Her very first WrestleMania, she competed in the main event and won the SmackDown Women's Championship.
คนนี้แหละก็ชนะในแมตช์ Elimination Chamber ได้สิทธิ์ชิงแชมป์ใน WrestleMania ทุกอย่างเป็นใจครับ ต้องสามเศร้าอะแฟนๆ อยากเห็น มาดูในคลิปนี้ก่อน ขอตึงๆ มันๆ นะจ๊ะ แต่รู้สึกเข็มขัดบั๊กครับ เห็นไหมแปลกๆไหม
Smile on her face.
ขอบมันหาย
Bianca hasn't realized you're down here yet.
game ตั้งแพงแม่ง ไม่ได้ปั้มเฉยๆ เพราะชิงแชมป์ด้วย นี่ ก็เส้นนี้แหละ จัดไป อันนี้จะเป็นฉาก WrestleMania My Life นะ
It's all about for these women, this title,
ก็ปลดล็อกมาครับ
this honor.
ก็ดูดีนะ มา ไม่แน่ใจเสียงฝนเข้าหรือเปล่า ตอนนี้ฝนตก ก็ตกเบาๆพอ มาลุยเลย สามเศร้า ยอดนักมวยปั้มหญิง ใส่ก่อนครับอีโย
Triple threat matchup.
อาลีเกา
On a swivel in this
จับหิ้วปีกมา
Rhea
backbreaker เต็มๆ
This is a
มามีอะไรยุ่งหรอ เธอนี่
the rules
แม่
everything is
มา เป็นมามีใส่ German suplex สาวเปียเข้าปุ๊บเสียบ โยกมา จับเสยไปข้างหลัง
Her opponent with.
อีโยไปเอาไม้เรียวครับ เคนโด ตีเอาหลบได้เฉย เขาไม่สนเลย ขอสู้ก่อน นี่ปาใส่เลยครับ <laughs> หัวร้อนละ มาเมินฉันได้ไง ตัวจริงฉันเป็นแชมป์นะ มาไม่เกี่ยวละ ใส่กันก่อน สองสาวสาย Powerhouse อะ clothesline ครับ มาดอกที่สามเปลี่ยนท่าเป็น dropkick ดีกว่า ไม่เป็นไรเลยครับ
This matchup
เอาเจออีโยกระโดดขาคู่ไปครับ จุกๆ มาสู้กันต่อ
Be as aggressive.
เป็นคู่จิ้นเก่าฮะ แม่กดเลย นับ ไม่ได้
After one.
สาวเปียขึ้นมาเอาจัดไปครับ จับทุ่มเลย
Face first.
มาสู้มามิเจอตรีนมามิ
After absorbing that
กิ่งหนีก่อน ไปไหนครับมามิ ไปลื้อของ เอาเป็นแชร์ครับ เก้าอี้เบิร์ดเอาหลบได้ อีโยบอกไม่ได้หลบเลยฮะฉันเดินดีๆเธอตีว่าวเอง เจอลัสเล็กสวิป แล้วก็ค่อมต่อย นี่แน่นี่แน่ สาวเปียมายังไง มารวบใส่อีโย แล้วก็นี่เป็น frog splash กับพื้น ถีบเลยครับกระจาย โอ้โห มีแววว่าจะมันนะ ก็เริ่มมันแล้วแหละ เอา reverse ไปเจอกระไดเต็มๆอีโย เอาส่งมามิขึ้นไปขอมาเคลียร์กับอีโยนี่เคลียร์ด้วยขาคู่ครับ จัดไปแล้วขึ้นมาเจอกับมามิ มามิก็จับ scoop slam สาวเปียเจอเกี่ยวคอ มามิรออยู่
Something that just might get the
จับโยกแห่เลย
come at you from all
ทำ snake bite เต็ม
back into the ring.
ๆโกรธไหม สาวเปียเข้ามา จับเวียง แล้วก็ทุ่มเป็น slam อีโยนอนสบายเชียว มาลากมากลางเวทีจะได้สบายกว่าเดิม สาวเปียรวบข้างหลังทำเป็น scoop slam แล้วก็ clothesline ใส่อีโยเลย แล้วก็ทำ standing moonsault ไม่โกรธ ไปเอาไม้เรียว มาหวดหลบได้เจอขาคู่ทีเดียวจอด มามีไปเอาเพิ่มครับตีใส่หลังอีโยอุ้ย ตีเอาตีเอาฉันตีคืนเอออุ้ยเดือดเว้ย เดือดแล้ว เอาจับเวียงติดมามีมามีจับอีโยใส่ abdominal stretch เอาเจอสาวเปียมาขัดขวาง เกี่ยวคอไป ใส่ต่อเนื่องเลยโอ้โห พากแทบไม่ทัน มาเอาศอกหลังครับ แล้วก็ถีบเอาว้าว มาอยากยุ่งโอ้เฮ้ยก๊อปท่าวะโคจิคัตครับแม่เจอกระทืบนี่ถีบเลย เอาโกดจ้าจังหวะโคตรไวเลยพากยังไงวะเนี่ย <laughs> มาพากต่อ ทนได้นะ กิ่งไปนอนข้างล่างสาวเปีย มามีดไม่ได้ใช้ไม้ครับเจอเหยียบขาคู่ ไม้ช้ากว่าส้นทีนนะ <laughs> เหวี่ยงเข้ามุม วิ่งมาบัม สามดาวแล้วแมตช์นี้ ลุ้นห้าดาว นี่ยันก๊อปปี้ไปเลย สาวเปียขึ้นมาเหวี่ยง เอา reverse ได้ อีโยจับใส่ท่า แอร์เลสแคสเต็มๆแล้วก็ถีบมามีโอ้โห อัด อัดยับเลย อัดท่อนแขนใส่ไปสาวเปีย อ้าว มามีเข้าเลยเป็น finisher ครับ Riptide เต็มๆโกรธแล้วสาวเปียเห็นก็เตะสิจ้า
The paradigm is
ไม่ได้แหลกหรอก ข้ามศพฉันไปก่อน ว่าไปนั่น
Belair scoops up
มาจับ โยกจับโยก แล้วก็ power slam โกรธจ้านับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียว
Shows that this is still
โคตรมันเลยเว้ย
match at this point.
มาจัดต่อ จับแบบเป็น military press เสยไปข้างหลังแล้วก็ทำ standing moonsault โอ้โห เอา spear ใส่อีโยครับ ถือไม้อยู่อะ ไม้ก็ช้าเหลือเกิน เอา face first ไปลีอาเอา clothesline ใส่อีโย แห่งจังหวะเร็วมาก
After lasting this long in a triple threat, it'd be a
ต่อเนื่องเอาจับขึ้นบาเลย เค โอ ดี ไปแล้ว กดอีโยก็เตะดิแม่ใครจะยอม มายุ่งนักใหญ่ญี่ปุ่นโอ้ย
They've each come too
ญี่ปุ่นบอกญี่ปุ่นแล้วหนักหัวใครโอ้ใจเย็น <laughs> อินเกิน มา จับเข้าล็อกทำเป็นอู gutbuster หยิบไม้เคนโดแล้วเฟียงใส่มามีครับโอ้โห เอารวบกดเฉยครับอิโยนับดิหนึ่งได้แค่หนึ่งครับโอ้โห จังหวะดีมากแต่ละเอาจับเสยไปอีกครับมามี มามีกระโดดพุ่งใส่สาวเปียบโอ้โห สุดยอดเลยแมตช์นี้ ของจริงจะมันขนาดนี้ไหมเนี่ย ก็ขอให้มันกว่าเดิมนะ
Not the position you want to be in right
มาต่อครับสาวเปียจับ ลีอาไปอัดกับบาริเคด ลุกขึ้นมาเลยวะ ทนได้มาดิ จับเอาเจอ reverse กิ้งไปเก้าอี้ก็ไม่ได้ใช้ครับ อาวุธก็ไม่เร็วเท่าร่างกายมนุษย์แม่ มันช้าไปหมด มาจับไปไหน ส่งขึ้นไป ตามสาวเปียขึ้นมา มามีจับ โขก turnbuckle ไป แล้วก็บัม นั่งเลยเหรอ มายายเปียยายเปียจับเสียบ โยกเป็นเอาแก้ได้ มามีตุ๋ย เหวียงเข้ามุม ไปเอาไม้ครับ แล้วก็ตำทีเดียวแหกเลยครับโอ้ยแข็งแรงจัด
Not what you want to see by
มาสู้กับอิโยต่อเอาอิโยใส่เลยครับ
for a submission.
submission โคจิคัตนะ ยอมเปล่าอุ้ย ผมไม่ยอมจ้า สาวเปียต่อ จับโยกเอาดินหลุด เจาะยาง
Turns the tide
โอ้ยแมตช์ดีมาก ตอนนี้ขอให้จบแมตช์ดีๆอ่ะ ปั๊มดีมากแล้ว มา เบี่ยงเข้ามุม แล้วก็จับแขวน ทำท่าข้างข่าว
But she shouldn't
โอ้เจอเตะย้อนสอนครับ ถึงกับเมา อ้าว ไปเข้าล็อกเขาอีกทำ chicken wing face first ไปเอา อิโยะกระโดดเหยียบอีกโอ้โห
Crashing down.
เหยียบแต่ละดอกนี่จุกแทนนะ อย่าไปเล่นกันนะ ไส้กระจุยได้
This one cannot be lost by countout.
ยังไงต่อครับ ข้องใจสาวเปียบ <laughs> เอาโคกับไอ้ขอบเวทีครับตรงนี้เป็นจอ แอล อี ดี ด้วย จะแข็งหน่อย อุ้ย
Saw it coming and went for the defensive.
จับเอา reverse หนีดีกว่าหนีขึ้นมาเอาว้าว ไปเข้าทางมาเมียบบัมด้วยวางขา
Across the small of the back.
เอาอีไอสาวเปียจับขึ้นบ่าอีกแล้ว เค โอ ดี โดนอีกแล้ว พีกมาโกดอีโยเห็นก็เหยียบไปหนึ่งที หยุดเลย ไม่ยอมหรอก มา เอาซอกจ้าแกนี่ขัดจริงๆก้างขวางคอ ฉันจะชนะอยู่แล้วมาทำเป็นโอ้ย neckbreaker ใช่ปะวะ น่าจะกึ่ง backbreaker มากกว่า อ่าไม่รู้ละตอนนี้โอ้โหไปเข้าล็อกมามีครับ ใส่ปีซึมแถบ ยอมเปล่า อุ้ย ยังไงเอาปล่อยครับ สงสาร อัดอีเปียดีกว่า มาเรียกฉันอีเปียนขึ้นไปเลย หยาบคาย มาเรียกองค์เรียกอี <laughs> อินไปแล้ว มาไปไหนครับ ลากข้ามทวีป เอาถึงครับเจอเอาถีบหลังเลย อย่าเผลออย่าเผลอจัดให้ โอ้ย ใครจะชนะครับเดายากครับมา แทงเข่าหน่อย
Loading knees to the body.
ยังไม่จบ มาขอร้องชีวิตนี่เหยียบ เหยียบให้มือ โอ้ยเอาให้มือหงิก เมื่อกี้คอแห้งเลย ลากเข้ามุมครับไปไม่ถึงมุมนี่เชือกเอาเสยอีกแล้วเอาเจอบูลด็อกอีกเออ ใครเผลอโดน กดเลยนับ สอง ยังได้แค่สอง โอ้ย ตอนนี้สี่ดาวแล้วแมตช์นี้ ลุ้นห้าดาว เอาต่อยต่อยต่อยไม่กลัวไม้เลยเออ อีโยยังไงไม่ได้ใช้ครับ มัวแต่ทะเลอทะล่า โอ้ยโดนโคตรลายไปแล้วจะตีก็ไม่ตีครับ เอา หันมาโดนรีบทายอีกแล้วครับ กดเลย นับ ยังโอ้ย สาวเปียกก็อืด
The champ showing they are truly
ใส่อะไรต่อดีมันอึดจังเว้ยเฮ้ย
harder from here.
มาอีโยเอาเจออัดเลย มามือไหนมันดื้อเหยียบ เหยียบ เอาให้หงิก
Nasty stomps.
เดินไปไหนครับ ไปขึ้นเชือก เอาไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจผิดแผน ถ้าเป็น scoop slam ก่อน มามีขอพักสักหน่อย ขออู้อด headbutt แล้วสาวเปีย เจอ clothesline ไปไหนครับ เมาไม้ครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีโดนเอาเจอถีบอีกแล้วครับ <laughs> ไม้ช้าเหลือเกิน หยิบปุ๊บสวยปั๊บ เอาศอกอย่ามาจับ ปล่อยเขานะ เจอแล้วมามีเวียงเข้ามุม เอายายนี่ก็มาจับขยันจับ มา ทำเป็น Snake Eye กดเยยนับสิ ยังจ้ายกไหล่ทัน มามีถึงกับเครียด
Deepest ounce of
อึดจังวุ้ยเฮ้ย
final drop of fuel in the reserve.
เอาจับเป็น suplex ครับโดยอิโย แมตช์นี้มันมากตอนนี้สี่ดาวครึ่งและลุ้นห้าดาวครับทีไป ต่อเนื่องเลยมาทำเป็น low attitude แล้วก็ เหยียบขาคู่อีกโอ้โห เหยียบยับอะ นมแบนหมดแล้ว <laughs> ขยันเหยียบ มาขึ้นมาเอาอะไรนักหนา เหยียบจังเลยเว้ย วันนี้ มามีก็ขออู้ก่อนนะ
Belair shows up.
ข้างบนทำเป็น vertical suplex แล้วก็เข้ามาเอาว้าว อีโยเกี่ยวคอ มามีรออยู่มาโยแทงเข่า นี่แน่ ใหญ่เปีย โดนด้วยครับขุนเข่าแรงน้ำใจนี่ แอบเรียนมวยไทยมาปะเนี่ย เขาจับเวียงเข้ามุมเอาไปชนกรรมการอีกกรรมการก็เซ่อเอาเจอโคตรลายสมหน้าแม่ง
Come on, let's keep it clean in there.
<laughs> เอา พอแล้วโอ้ย
Expertly.
ไปต่อยมวยไทยไป ขยันแทงเข่านักมัด เค โอ ดี รอบที่เท่าไหร่วะเนี่ย
Another one
กรรมการก็หลับอยู่ กดไม่ได้ งั้นอีโยเกี่ยวคอ หลับนานด้วยฮะ ตีแล้วกัน นี่มันไส้ ตี
That reads
ตี
fast.
แขนส่วนตัวปะเนี่ย
Going to keep
เอาตี ตียับอ่ะ
find the defense for this. This is getting more
เอามามีลำคาญแล้ว มา
each uninterrupted attack.
เหวี่ยงเข้ามุมไป เอายายเปียมาตอนไหน มาใส่เอาใส่เอา จับ military เสยไปข้างหลัง แล้วก็ลังกาไป อีโยเอาว้าว ไอ้สาวเปียก็นั่งให้ มาอัดท่อนแขน กูแมตช์นี้นานอยู่นะ
Scurries out of there.
พากจนเสียงหมดเลย มา ใส่ไรเดียว เจอขัดขืน
To reverse that maneuver.
มามีลากไปทำ double team โอ้โห double suplex เฉย เอาโกรธเฉยครับ ใครจะยอมวะ
Match continues.
ยายฉวย ฉวยโอกาส มาอีโยแกโดนต่อ ทุ่มไป สาวเปียเข้ามาสาวหมัด เจอทุ่มข้ามสะโพก
War. It doesn't
ยายเปีย
than this.
แกขึ้นมานี่ ทำเป็น German suplex โอ้โหใส่หมดแรงอะ ใส่จนนอนคู่ อีโยมาพร้อมเก้าอี้ตี ตียับเลยนี่ โหดแล้วโว้ย เจ้าแชมป์ ตี เอาเจอ clothesline สวน
Deliver.
แล้วก็จับยก
Muscling up.
หาที่ดีๆทำ running power slam ข้างล่างยืนเมาอยู่ เมื่อวานแห้งหนักไม่ใช่
She'll take things into the ring.
เอาขึ้นไปทำไมย้าใหญ่เปียโซนเหรอ ลงมานี่นี่แน่ทุ่มทิ้งเลย ถ้าถ้าทุ่มโดนอิโยสกายนี่จะดีมากแม่ ระบบ game มันยังไม่เหนือเท่าไหร่ มาต่อ จับโยกเป็นก็ vertical suplex แหละ เดี๋ยวเร็วทิ้งก็ทิ้งเลย ขี้เกียจดูเอาทิ้งไปเออ จนหมดแรงละ เอาคานมากดเฉย มามีเห็น ก็ทุบสียา ไม่ให้แกหรอก แชมป์ต้องเป็นของฉันครับ มา ใส่ปีซึมแถบ ต่อหน้าฉันเลย นี่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย อย่า เอาจะลุมหมดเจอยัน
For a counter.
สปริงมาเฉยครับ เจออุ้มนี่ spinebuster ไป bear hug spinebuster แล้วก็ หักขานะ เอาวิ่งมาถีบสวนดิโอ้โห ถีบจนหมดแรง ก็สมควรนะ ปั้มมา สิบกว่านาทีแล้ว มาสาวเปีย
Uh-oh. Cross the shoulder.
จะเป็นแอร์เลสแคทอืมเต็มเต็ม แล้วก็จะพเด็จศึก
Turnbuckle.
ใส่ละ เอามามิ ไม่สนนี่ใส่เลยครับ เป็น moonsault นะ ชื่อเต็มว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่ตอนนี้เอา อีโยจะโดนหรือเปล่า แก้ท่าเป็นเกี่ยวคอไง โอ้โห แมตช์นี้ดีมาก ตอนนี้ห้าดาวแล้วครับ เหลือแค่ฉากจบแหละ จบที่สวยหน่อย มาจับสแลม เอา ไปเข้าทาง สาวเปียบ เค โอ ดี รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ กดแล้วจ้านับ หนึ่ง สอง สามไปเลยครับ โอ้โห สุดยอด แมตช์โคตรดี โคตรฟินเลยครับ กับแมตช์นี้ มันทะลุประหลอดอ่ะ ก็เป็นสาวเปียนะ เบียนก้าบิเล ป้องกันแชมป์ไว้ได้ โคตรแข็งแกร่ง วันนี้แจก เค โอ ดี ไปกี่รอบไม่รู้
You best not miss.
รู้แต่ว่ามามียับเลย ก็จัดให้ละตามคำขอ ก็ขอให้แมตช์นี้เกิดขึ้นจริงในเลสเมเนียครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะ ต้องควรเกิดขึ้นแล้ว คลิปนี้ลาไว้เพียงเท่านี้ครับ กู๊ดบาย สวัสดีครับ